สวัสดีครับวันนี้ เรามาดู Onkyo tx-nr626 นะครับ ตัวนี้ ไฟไม่เข้านะครับ แจ้งมา จะลองเสียบปลั๊กดู เปิด ติดนะครับ เปิดติดนะครับ เดี๋ยวมาลองเช็คโค้ดดูกันนะครับว่า ทำไมถึงแจ้งมาว่าเปิดไม่ติดนะครับ <coughs> มีตัวเสียอยู่นะครับ น่าจะมีบอร์ดที่มีปัญหาอยู่ โค้ดถึงขึ้นเครื่องหมายคำถาม เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ติดตามกันครับ นี่นะครับมาดูด้านในนะครับที่โค้ดมันขึ้นเครื่องหมายคำถามนะครับ จากดูแผงวงจรแล้ว ให้มาดูกันนะครับ ว่าเครื่องโดนอะไรมา ดูครับ IC ครับ นี่อาจจะเกิดจาก คราบน้ำ พังหมดเลยครับช็อตไหม้ บอร์ด HDMI ด้วยนะครับ โดย C ตัวนี้ครับ นะเกิดจาก เป็นขาวๆครับ บอกไม่ได้บอกไม่ถูกว่าเป็นที่อะไร แต่ว่าเป็นคราบช็อตด้วยครับไหม้เลยครับ เนี่ยครับบอร์ด HDMI ถ้าไม่ระวัง เรื่องหนูจิ้งจก แมงสาบที่มันฉี่ใส่นะครับ ต้องระวังพวกนี้นะครับ ทำให้เครื่องพังเยอะเท่าที่เจอครับ เพราะว่าฝามีรูครับ ดูจากฝา เป็นสนิม ลงมาจากบนฝาเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ฝา สรุปเลยครับ ตัวนี้บอร์ดพังยังไงก็ต้องเปลี่ยน ไหม้เลยครับ HDMI ครับ นะครับ เคกระดา626ครับ หรือว่ารุ่นอื่นๆ ใช้เสร็จควร หาอะไรปิด บน หลังเครื่องนะครับเพราะว่ามันมีรู นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ